สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามจ้า คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวของวันที่ 30 เดือน 8 2564 มาแบ่งปันค่ะ มัดรวม3น้อยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางฟังคำเตือนก่อนจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเพื่อนๆจ้า ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผลของเมื่อวานนะคะ วันที่ 29 นะคะ แอดให้เด่น 4 เด่น 9 เด่น 3 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 0 กับ 6 นะคะ แอดรูด 4 ค่ะเพื่อนๆ รูดผิดตัวอีกแล้วค่ะ เข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะ เข้าเฉพาะเด่นวิ่งรูดค่ะ มา 9 นะคะ รอบ VIP นะคะ วิ่งรูดค่ะ ส่วน 3 นะคะ มารอบปกติรอบพิเศษค่ะเพื่อนๆจะ 83 เนาะ แล้วก็ มารอบ VIP นะคะ 23 กับ 37 นะคะ มาเฉพาะวิ่งรูดนะคะ 9 กับ 3 ค่ะ ถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะเข้าอยู่นะคะ เมื่อวานเนาะ ส่วนใครที่ตามแอดนะคะ เม็ดเดียวรูด 4 ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาตามต่อของวันที่ 30 กันเลยจ้า แนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ 30 เดือน 8 2564 นะคะ มัดรวม3น้อยนะคะ วันนี้แอดให้เด่น 6 เด่น 2 ตัวรองก็จะเป็น 3 วิ่งรูดนะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นนะคะ ไปจับคู่ใส่กับตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ หรือว่าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ คำนวณตามสูตรค่ะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ วันนี้นะคะแอดรูดสูตรรูด 6 นะคะเพื่อนๆจ้าก็จะมี 6 1 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 นะคะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี 6 0 6 1 6 5 6 7 6 8 แล้วก็ 69 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี 94 31 34 98 28 แล้วก็ 80 นะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะมี 94 34 31 นะคะ ย้ำนะคะให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ เพื่อนๆเลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีกันทุกคนจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ